สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกช่องเต่าภูเขา Channel และ ผู้ที่แวะเวียนเข้ามารับชมเติมกำลังใจให้ช่องเต่าภูเขา Channel ทุกท่านเลยครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆ ชมบรรยากาศทางภาคเหนือที่ส่งตรงมาจากจังหวัดเชียงราย บรรยากาศที่หลายๆท่านอยากจะไปสัมผัส การเต้นรำของก้อนเมฆ การเต้นรำของไอหมอก บนยอดเขาในพื้นที่สูงที่มีอุณหภูมิที่ เย็นบรรยากาศที่ดี เหมาะแก่การพักผ่อนเป็นอย่างมาก คลิปจากไร่กาแฟแห่งหนึ่งครับ จากจังหวัดเชียงรายซึ่ง ได้ส่งมาให้ช่องเต่าภูเขา Channel ได้นำเสนอ ภาพสวยๆบรรยากาศดีๆ กาแฟที่ดี พื้นที่การปลูกต้องดีบรรยากาศที่ดี ก็เป็นกาแฟที่มีคุณภาพ ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ ได้นำเสนอคลิปในลักษณะนี้ให้เพื่อนๆสมาชิกได้รับชมกัน ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ หวังว่าในอนาคตต่อไปคงจะได้ เห็นโลโก้ของ ไร่กาแฟแห่งนี้ออกจำหน่ายในท้องตลาด และก็ ช่องเต่าภูเขาคงจะได้ มีโอกาส เป็นสื่อกลางให้กับไร่กาแฟแห่งนี้ด้วย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเต่าภูเขา Channel ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ได้ เจริญเติบโตในอนาคต ขอบพระคุณมากครับ
สุขที่ไหนมาแลกไม่เอา โดนทิ้งเมื่อไรต้องเช้าได้ทั้งเป็น ช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้ นะ หัวใจคงจะโดนทานไฟรักเผาแหลกลานนอนไม่เกรียมตายทั้งเป็น ด้วยคนหัวใจล้มละลายคนคิดถึงแค่นิ่งแต่เขาอยากให้เขานั้นมีแต่เราสุขที่ไหนมาแลกไม่เอา โดนทิ้งเมื่อไรต้องเช้าตายทั้งเป็น ช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้ นะ หัวใจคงจะโดนทานไฟรักเผาแหลกลานนอนไม่เกรียมตายทั้งเป็น